ล่าพระกาฬ บทที่สี่สิบสาม จากบทประพันธ์ของพนมเทียน เมื่อพละแยกออกจากธงชัยยุทธการ หลังจากที่ออกมาจากสถานีห้าของคมสรคุปด้วยกันแล้ว เสือร้ายแห่งป่าคอนกรีตจากมเหสวนก็ยกนาฬิกาข้อมือขึ้นดู มันเพิ่งจะบ่ายโมงเท่านั้นเวลากลางวันแสกๆแบบนี้เสือกรุงไม่กล้าที่จะออกตระเวนไปตามสถานที่อื่นๆอย่างเฉิดฉายนักเพราะแผนการที่สุรเจตผู้ลงนรกไปด้วยน้ำมือของเขานั้นเจ้าเสนาธิการสมองใสผู้นี้ได้วางแผนกับเขาคดีรองสารวัตรยุทธนาอย่างชนิดต้องหลบหน้าหลบตาตำรวจมากยิ่งขึ้นไปอีกหลายเท่า อีกประการหนึ่งความคิดของเขาก็ยังว้าวุ่นอยู่เกี่ยวกับเรื่องชิ้นอินทรีย์ปลอมการวินิจฉัยมือที่เคยกำอินทรีย์ก่อนที่จะมาถึงมือคมในอดีตนั้นยังไม่ทำให้ความกังขาของเขาหายไปได้ ยิ่งคิดก็ยิ่งระแวงไปเสียทุกอย่าง เขาอยากจะพบกับฤทธีนฤบาลเหลือเกินในขณะนี้ อย่างน้อยที่สุดปัญญาอันเฉียบแหลมของอดีตเจ้าสลัดอาจจะพอช่วยให้เขาคลำหาทางได้อีกนอกเหนือไปจากที่ได้รับมาจากอดีตชีพชูชัยแต่เขาก็จนปัญญาที่ไม่รู้ว่าจะไปควานหาฤทธีได้จากที่ไหน เสือกรุงเดินทอดน่องเอื่อยเข้าไปในซอกถนนแสนสุขข้างพัสดุโทรศัพท์คลองเตยด้วยอาการปกติไม่ได้ส่อแววพิรุธใดๆทั้งสิ้น ความตั้งใจของเขาก็เพียงเพื่อจะหลบมาพักผ่อนสมองอันตึงเครียดรอเวลาค่ำที่จะได้ออกอ่อยเหยื่อหรือแสวงหาข่าวคืบหน้าและเพื่อเป็นการปูพื้นให้เห็นเด่นชัดขึ้นตามสันดานวายร้ายผู้ซึ่งพิสมัยกลางคืนมากกว่ากลางวัน พอเลี้ยวขวาซึ่งเป็นซอยแยกเล็กๆเข้าไปสองสามเสาไฟฟ้าแล้วเลี้ยวซ้ายย่ำไปตามพื้นไม้กระดานปูเป็นทางเดินอีกอึดใจใหญ่ก็ถึงบ้านไม้เก่าๆหลังหนึ่งล้อมบริเวณแคบๆไว้ด้วยรั้วสังกะสีทึบ จักเหลียวซ้ายแลขวาแล้วไขกุญแจเปิดประตูบานเล็กมุดลอดเข้าไปก้าวยาวๆอีกสองสามก้าวก็ถึงหน้าบันไดเรือนพอจะขึ้นบันไดก็หยุดชะงักกึก ประตูเรือนตอนหน้าซึ่งเขาจำได้มั่นเหมาะว่าปิดสนิทและงับกุญแจไว้ด้วยนั้นบัดนี้แง้มออกเล็กน้อยส่วนกุญแจหายไปจากก้าวถอยหลังมาอย่างเงียบกริบแล้วย่องไปทางหลังบ้านอย่างแผ่วเบา มันชักจะไม่พ่อปาพากลแล้ว บ้านหลังนี้เขาได้มาเช่าอาศัยอยู่เป็นเอกเทศไม่มีวงการใดๆรู้เรื่องเลยแม้แต่คมสรคุปเองและชาวบ้านร้านถิ่นในแถบนี้ก็จะรู้แต่เพียงผู้เช่าเป็นชายหนุ่มใหญ่หน้าตาดีซึ่งมีอาชีพเป็นนายหน้าขายประกันชีวิตบริษัทหนึ่งที่เร่ร่อนออกไปต่างจังหวัดนานๆถึงจะเข้ากรุงสักทีหนึ่งแต่บัดนี้มีใครคนหนึ่งได้รู้ทิศทางของเขาแล้วและใครผู้นั้นก็คงจะได้เข้ามาสำรวจลู่ทางในบ้านของเขาแล้วด้วยเช่นกันแต่ลักษณะของผู้นั้นออกจะประหลาดพิกลอยู่โดยสร้างเจตนาเหมือนจะให้เขารู้ว่าได้สอบพิรุธให้เห็นตั้งแต่แรกที่ย่างเท้าเข้ามาในบ้านเลยทีเดียว จักมาหยุดยืนนิ่งที่หน้าส้วมอันสร้างแยกห่างจากตัวเรือนมองดูลาดเลาที่จะโผล่เข้าไปทำความรู้จักกับผู้ที่อุกอาจเข้ามาโดยวิธีการที่ดูจะเป็นการบัดซบเอาการอยู่มือควานไปเบื้องหลังตามสัญชาตญาณที่เคยชินแล้วกระตุก Detective Special ที่ยังมีท่อเก็บเสียงคาอยู่จากเมื่อคืนออกมากำไว้อย่างเตรียมพร้อม กำลังยืนลังเลใจอยู่ว่าจะจู่โจมเข้าไปอย่างไรดีหรือจะให้ผู้อุกอาจโดยเขายังไม่ทราบว่าเป็นใครนั้นได้ทันรู้ตัวช้าที่สุดเขาก็สะดุ้งทั้งตัวเมื่อได้ยินเสียงเพลงยี่เก๋อันแสนจะเจื้อยแจ้วชนิดรูดไส้ลอยออกมาจากในห้อง อานิจจาพอหน้ามอล หนูลากพี่โสดจะทนถึงได้มาหา ขอเชื้อเชิญพอหอกยาวขึ้นมาหาน้องสาวอย่าได้รอช้า ยักแยกยักยันอยู่ทำไมเอ้ยให้มันเสียก็เวลา จักกัดฟันสบถในลำคอแล้วหัวเราะฮือๆจำซุ้มเสียงอันสุดแสนจะยวนอวัยวะเบื้องต่ำได้ดีจะมีใครเสียอีกล่ะนอกไปจากแชนมีเชิงไอ้สมิงกระรองจอมเจ้าเล่ห์ผู้นั้นลีลาการร้องของมันก็แสดงให้เห็นชัดว่ามันรู้แล้วว่าเขาเข้ามาแล้วแต่เขายังไม่รู้ว่ามันได้เข้ามารอเขาอยู่แล้วเท่านั้นแต่จากเกิดความสงสัยอย่างที่สุดว่าแชนรู้ทิศทางเขาได้อย่างไรจึงเข้ามาดักรอคอยได้อย่างถูกต้อง เขาย่องขึ้นบันไดหลังอย่างเงียบกริบแล้วถีบประตูหลังโครมออกมันเปิดผางออกอย่างง่ายดายสอเห็นชัดว่าสมิงแชนได้เปิดรอเตรียมพร้อมอยู่แล้วเขาก้าวพรวดเข้าไปในห้องปืนในมือง้างนกดังกริก เสือไพ่เจ้าเล่ห์นอนไขว่ห้างสูบบุหรี่อย่างแสนจะสุขโขบนเตียงนอนของเขาแต่พอเห็นปากกระบอกดำมาเมื่อมครอบไว้ด้วยท่อเก็บเสียงส่องโร่มาตรงใบหน้ายิ้มที่ส่งมาให้อย่างหวานจ่อยก็ค้างเติ่งพลิกตัวหล่นโครมลงมาจากเตียงร้องออกมาสุดเสียงวายหนูกลัวแล้วจ้าพี่สิทธิศักดิ์สรไกลจ๋า จักหัวเราะลอดไรฟันออกมาเสิบเท้าเข้ามาใกล้แชนร้องว้ายออกมาอีกครั้งพลิกตัวหลบแวบเข้าไปใต้เตียงแล้วกบดานนิ่งอยู่ในนั้น ออกมาซิดีๆไอ้เวนให้กูกระทืบให้หมอตีสักหน่อยเถอะวะทำเอากูเสียเส้นโธ่พี่จ๋าหนูบอกแล้วไงล่ะว่ากลัวแล้วหนูมาดีๆจ้าไม่ได้มาประทุษร้ายพี่สักกันหน่อยคิดถึงคิดถึงจึงมาหาแล้วจะมากระทืบหนูทำไม มึงจะออกหรือไม่ออกไอ้แชนไม่งั้นกูยิงทะลุเตียงนี่เข้าไปเจาะขมองมึงเดี๋ยวนี้ เสียงดาวปลอดยอดยวนผู้นั้นบ่นอู้อี้อยู่เหมือนหมีกินผึ้ง แล้วคลานถอยหลังโผล่ส่วนท้ายออกมาก่อนหัวหูเต็มไปด้วยหยากไย่และฝุ่นละอองจากปรีเข้ามาหาจิกหัวมันให้ลุกขึ้นยืนแล้วตบให้ที่กกหูด้วยมือข้างที่ไม่กำเปินแฉนหัวทิ่มตำโครมลงไปบนที่นอนแยกเขี้ยวครางอู้ นี่แน่ไอ้สันดานมึงมาที่นี่ทำไมแล้วมึงรู้รูของกูได้ยังไง แฉนยิ้มแห้งๆแล้วบอกเสียงหวานเยิ้มโถคุณเจ้าขามีอะไรล่ะเจ้าขาที่ปลายใต้ดวงอาทิตย์อันแจ่มแจ๋วเนี้ยดีฉันเอ้ยหม่อมราชวงศ์แชนมีเชิงเถลิงเดชจะทำไม่ได้ พูดให้ดีๆนะไอ้ห้าร้อยจักตวาดเสียงเริ่มจะขุ่นอย่าเสือกตะบอยดัดจิงรีดดีดดิ้นเป็นกระเทยไปหน่อยเลยวะเดี๋ยวกูมันส้นยิ่งกว่านี้ก็จะเอาให้ชักคาตีนไปเท่านั้นเอง พอขาดคำจักก็ขยับเท้าแชนร้องเสียงหลงถอยโกรธอย่างเตรียมพร้อมสองมือยกขึ้นเหมือนพระพุทธรูปปางห้ามญาติน่า อย่าเอาแต่น้ำโหเลยว่าไอ้จักเรามันพวกเดียวกันเว้ยกูมาที่เนี่ยก็เพราะคิดถึงมึงอย่างเหลือหลายแล้วนะถึงได้มาไม่นึกเลยว่าไอ้เพื่อนเราจะต้อนรับด้วยกำปั้นกับส้นตีนสันดานคนไพร่แล้วมันก็เป็นซะอย่างเงี้ย กูถามว่ามึงรู้เส้นทางของกูได้ยังไงฮะไอ้แชน ทำไมกูจะไม่รู้เสือไพ่ตอบเสียงอ่อยๆบังเอิญหรอกว่ามึงคงไม่รู้ละสิว่ากูเลยแหละเฮ้ยเจ้าพ่อถิ่นนี้โธ่ไอ้ชิปไม่ต้องทลายทะเลือกพูดให้ตรงกับที่กูถามก็มึงอย่าเพ้อขัดสิกูน่ะสิงอยู่แถวนี้มานานแล้วเคยมากก partner บาร์ผีที่มันมาเช่าบ้านแถวนี้บ่อยๆแล้ววันหนึ่งกูก็เห็นมึงเออละเหยลอยชายเข้ามาตามนี้กูก็ย่องตามจนถึงหลังของมึงโดยที่มึงก็ไม่ยักกะรู้มันก็เท่านั้นเองเป็นไงหายกังขาหรือยังวะ มึงเคยเห็นกู เสือกรุงครางออกมาสมองของเขาใช้ความคิดอย่างหนักเขาออกไม่สบายใจอยู่ครามครันที่สมิงกระรองแกะรอยเขาได้อย่างถูกต้องทันใดนั้นเขาก็รู้สึกเย็นวาบไปทั้งไขสันหลังเมื่อคิดถึงว่านอกจากบ้านหลังนี้แล้วแชนได้เคยสะกดรอยตามเขาไปที่อื่นหรือเปล่า ถ้าหากมันเป็นอย่างที่เขาคิดสถานการณ์ของเขาก็ออกจะล่อแหลมเต็มทีแล้วแต่สงบกิริยาภายนอกเป็นปกติถามไปอย่างธรรมดา แต่กูก็ไม่ยักกระพบมึงสักทีเลยนี่เอาละวะกูจะพยายามเชื่อแล้วมึงมีธุระอะไรกับกูล่ะถึงเสือกมาที่นี่ ว่าแต่ไอ้นั่นของมึงนะถือโดหาพระแสงอะไรอีกล่ะบอกตรงๆว่ากูเสียวสันหลังเว้ยฮีโท สหภาพเดียวกันแท้ๆไม่น่าที่จะสำแดงความไม่ไว้วางใจแบบนี้เลยเก็บเสียก่อนเถอะไอ้ดุนสมัยอัปรีของมึงนี่นะกูเกลียดพี่เลิกละ จักกัดฟันหัวเราะออกมาอีกด้วยความหมั่นไส้เหลือที่จะกล่าว ลดนกปืนลงแล้วยัดเข้าเหน็บไว้ที่เดิมแชนถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอกแต่แล้วก็จุกปากลั่นโคลงหัวดิก ให้หารับประทานด้วยสิท่าของมึงเนี่ยเหมือนกับผู้กำกับอีเลียดเนสเต็กเชียวนี้ไปเรียนมาจากไหนกันละวะเนี่ย จักไม่ตอบใช้เท้าเขี่ยเก้าอี้ไหวเก่าๆมาใกล้แล้วกระแทกตัวโครมลงส่วนแชนค่อยๆย่องอ้อมมาทางหัวเตียงและหย่อนบั้นท้ายของมันลงอย่างหน้าตาเฉย ไอ้เจสเจอหน้ากูเมื่อเช้าเนี่ย แชนพูดเรียบๆอาการสำรวนเล่นของมันหายไป มันบอกว่าไอ้นิดหายหัวไปตั้งแต่เมื่อคืนตอนเช้ามันไปที่อู่ไปสารยนต์ก็ไม่พบ อ้าวแล้วมันเรื่องอะไรของกูด้วยล่ะเปล่าวะแต่ไอ้หอกเจสมันเป็นคนแก่ขี้สงสัยเพราะตามแผนเมื่อเสร็จงานเมื่อคืนนั้นแล้วก็เราจะต้องไปรวมกลุ่มกันที่คลับซานอันโตนิโอกูไปเจอหน้าไอ้เจสกับไอ้นินที่นั่นคงขาดแต่ไอ้นิดคนเดียว เสือกรุงซ่อนยิ้มเขาทราบดีอยู่แล้วจากคำบอกของสุรเจตเมื่อคืนว่าในบรรดาเดนนรกทั้งแปดที่ร่วมขบวนไปแย่งตัวนายบวรหลีกุลนั้นมีใครวายปราณหรือรอดพ้นไปจากลูกปืนของตำรวจได้บ้างแต่แกล้งถามเพื่อเป็นการลองเชิง เออกูก็อยากรู้เหมือนกันว่าบรรดาเฮียทั้งหลายรวมทั้งมึงน่ะใครได้ใบเบิกทางไปทัศนาจรกันบ้างวะ เขาว่าเรื่อยเฉยสมิงก็ร้องเลิกคิ้ว สี่ตัวว่าเท่าที่กูมุดหัวแอบอยู่ที่ข้างถนนก็เห็นไอ้โอดกับไอ้ทับแดกลูกปืนไปเป็นอันดับแรกส่วนไอ้สอนเสือกกำแหงยืนกำปืนดวลกับโปลิสกลางถนนก็เลยเสด็จลงนรกตามไปไอ้ทองตามไปเป็นคนสุดท้ายก่อนที่ไอ้เจสจะเขวี้ยงระเบิดใส่ตำรวจ จักหัวเราะฮือๆพอกูผละแยกเอาตัวในบวรไปแล้ว กูได้ยินเสียงระเบิดเหมือนกันแหละให้หากินไม่นึกเลยว่าจะเจอหน้ามึงอีกนึกว่ามึงลงนรกไปด้วยซ้ำไปตายโหงตายห่าเสือก็ไม่ได้โลกมันจะได้สูงสักฟุต เสือไพ่ทำปากขมุบขมิบแต่ชะโงกหน้าเข้ามาประชิดเสียงที่กล่าวต่อมาแผ่วเบา มึงอย่าพูดเล่นไปไอ้จากทั้งหมดมีกูก็ไอ้นินเท่านั้นที่ไม่มีรอยแม้แต่แมวข่วนไอ้เจสถูกยิงถากต้นแขนไปส่วนไอ้นิดน่ะเจสมันบอกว่าถูกปืนเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่ามันเจอเข้าตรงไหนกูเองก็ไม่ซับทราบได้ตะเลิดเปิดเปิงแทบจะไม่รู้ทิศทางเพิ่งจะโผล่ไปตอนตีสามนี่เองเจอแต่ไอ้เจสกับไอ้นินแต่ไอ้นิดหายหัวไอ้เสียสวงหรือคุณสุรเจตหาอะไรนั่นน่ะมันบอกกูว่ามึงพาผู้ต้องหามาก่อนหน้ากูไปนิดนึงเท่านั้นพอรับเงินแล้วก็หายหัวไปเลยกูก็เลยเฟดมาซะก่อน มึงพักที่ไหนหั่นแน่ แชนเอียงคอยิ้มอย่างยียวนจะล้วงตับกูละสิไอ้คุณจากเรื่องอะไรกูจะบอกมึงมึงเก่งจริงก็ควานหารังของกูให้เจอเหมือนที่กูควานหาของมึงแท้ สมิงกระหร่องหยุดชะงักกลางคันควักบุหรี่ออกมาจุดสูบพ่นควันฉุยแล้วกล่าวต่อมาหน้าตาเฉย พอตอนเช้ากูโฉบมาที่ประตูน้ำหมายจะหากาแฟไข่ดาวหมูแฮมเป็นเบรคฟาสต์ตามประสาผู้ดีอังกฤษสักกันหน่อยก็เจอหน้าไอ้เจสเข้าอีกเบื่อหน้าชิบโผงไปเลยไอ้ชิบหายบรรลัยกุดตัวเนี้ยมันขี้ระแวงไปสารพัดอย่างมันบอกกูว่าสงสัยไอ้นิดมันคงจะหลวมตัวหรือว่าพลาดท่าโดนโปลิสจิกหัวไปแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นจริงมันก็ต้องพยายามหาทางปิดปากไอ้นิดให้ได้เพราะไม่งั้นเป็นชิบหายตายโหงกันทั้งคลอกที่เหลืออยู่นี่แหละ มืออย่างไอ้นิดมันจะพลาดให้โปลิสลากคอมันไปได้ก็ผิดไปละเว้ย เสือปล้นเอ่ยขึ้นอย่างไตร่ตรองเขาเองก็รู้สึกมืดแปดด้านในการหายไปของนิดไม่น้อยเหมือนกัน กูว่ามันหลบไปซ่อนที่ไหนก่อนละมั้งไอ้เจ๊ก็ตาแหกไม่เข้าเรื่อง แต่มันก็น่าสงสัยเหมือนกันละเว้ยไม่อย่างที่ไหนก็นัดกันว่าให้ไปพร้อมกันที่คลับนั่นนี่ว่าแล้วทำไมมันไม่ไปเงินค่าแรงของมันอีกครึ่งนึงมันก็ยังไม่ได้ไปเอามีหนำซ้ำพระเจ้าเตี่ยหนวดยาวยังใจดีเพิ่มให้อีกหนึ่งเท่ามึงล่ะเอามาแล้วหรือเปล่า จากพยักหน้ารับแล้วแชนก็กล่าวต่อมาเหมือนอย่างที่เขาคาดไว้ ว่าแต่เมื่อคืนนี้เอาตัวในบวรมาส่งแล้วมึงไปมุดหัวอยู่ที่ไหนไม่ทราบกูถึงเพิ่งจะเจอเอาป่านกระนี้ จากแกล้งทำอึ้งอึ้งไปจ้องหน้าแชนเขม็ง มึงจะซักกูหาวิมานอะไรเอาเหอะเมื่อมึงอยากจะรู้ก็จะบอกให้ เขายักคิ้วแล้วแกล้งเลี่ยงไปเสียอีกทางหนึ่ง กูไปนอนที่ตรอกวัดดีดวดฝั่งทนโน่นพอสายๆก็แวบมานี่แหละจะเสือกรู้ไปทำไม เปล่าถามไปอย่างนั้นเองแหละว่าแต่เรื่องไอ้นิดหายไปเนี่ยมึงดำริว่ายังไง ไปบอกไอ้เจ็ดพ่อมึงเหอะว่าอย่าไปพะวงสงกาอยู่กับมันเลยวะอีกสองสามวันพอเรื่องสงบมันก็โผล่หัวไปเองแหละเตรียมเงินไว้ให้มันดีๆก็แล้วกัน ที่กูมาเนี่ยนึกว่ามึงพอจะเดาทางของมันได้มั่งแต่เมื่อมึงไม่รู้ก็แล้วไปเหอะวะกูสังหรณ์ว่ามันคงจะต้องมีงานอีกเร็วๆนี่แหละมึงเตรียมตัวไว้ให้ดีกว่าแล้วกันพระเจ้าเตี่ยคงจะออกบรมราชโองการจิกบาลอีกแน่เทียว กูไม่สนใจไม่เตรียมตัวอะไรทั้งสิ้นจะให้กูทำอะไรก็จ่ายทรัพย์มาแต่ก็ไม่รับรองว่ากูจะทำให้หรือไม่โถคุณพี่ขาพอเห็นเขาง้อแล้วก็จะเล่นตัวแชนอมยิ้มหวานจ่อยบีบเสียงกระดิกกระดีรีมา เห็นเป็นคนโปรดปรานของท่านแล้วอย่างนั้นหรือเจ้าขาเสือกรงขยับเท้าไปพ้นรัศมีตีนกูไอ้กุถังขันตะตุ่มเต็มที่แล้วไปมึงเสร็จธุระหาเหวอะไรของมึงแล้วก็เชิญเสด็จเถอะกูจะพักสมองสักครู่ฮี่ท่อคุณพี่ลาก็ จากกระโจนโครมจากเก้าอี้ปรีเข้าไปที่เตียงเสือไพ่ร้องเจี๊ยกเพ่นแผลวออกประตูหลังหายหัวไป สมิงกระรองลับตาไปแล้วจากมเหสวนก็เอนตัวลงนอนบนเตียงทั้งรองเท้าจุดบุหรี่สูบอีกตัวหนึ่งแต่ทุกเซลล์ในสมองพันตรีกงจักรกมราชเริ่มทำงานอย่างหนัก ความกังวลในสถานการณ์ของหัวหน้าหน่วยจารกรรมรวมทั้งปัญหาเรื่องชิ้นอินทรีย์ปลอมยังไม่ทันจะคลี่คลายไปได้หมดสิ้นเขาก็มากระทบเข้ากับปัญหาสองซ้อนประการแรกเจ้านิดเกิดหายไปอย่างลี้ลับแม้จะเป็นเพียงระยะเวลาข้ามคืนแต่ฐานะของหัวหน้าโจรเมืองเช่นนิดพรหมสอนมันไม่น่าที่จะให้เกิดความกังขาถึงขนาดนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำงานทุกครั้งก็เพื่อเงินเจ้านิดจะหายหัวไปโดยไม่ใยดีกับเงินค่าจ้างที่ยังเหลือและที่จะได้รางวัลอีกเท่าตัวไปทำไมเขาพยายามคิดว่าเจ้านิดคงจะบาดเจ็บและวิสัยเสืออย่างมันซึ่งเมื่อเจ็บไปแล้วมันก็คงจะแอบเข้าซุ้มไม้ซุ่มเลียแผลรักษาตัวอยู่พอแผลหายก็คงจะโผล่ออกมาก่อกวนอีกตามสันดานของมัน แต่เจสเบลมอนมือพิฆาตอันดับหนึ่งของพระยมล่ะจากปากคำของแชนสอเห็นชัดว่าเจสเป็นคนขี้ระแวงสงสัยเพียงแต่นิดพรหมสอนซึ่งเปรียบเสมือนเป็นมือขวาของมันหายหน้าไปในระยะสั้นๆมันยังระแวงถึงขนาดนี้แต่ถ้าหากมันเกิดรู้ว่าสุรเจตซึ่งเป็นนายเหนือหัวของมันโดยตรงได้สูญหายดับดิ้นไปล่ะมันจะกราดความสงสัยไปยังใครแค่ไหนบ้างยิ่งคิดจักก็ยิ่งเกิดความกังวลอย่างเล้นลึก เขาพยายามปัดความคิดเรื่องเจ้านิดไปก่อนแต่แล้วก็มาชะงักเกิดเข้ากับปัญหาที่สองเสือร้ายอีกตัวหนึ่งแชนมีเชิงสมิงผอมตัวนั้นไอ้เปรตตัวนี้เต็มไปด้วยเล่ห์เพทุบายร้อยแปดไม่มีใครจับทิศทางของมันได้ถูกเลยแต่มันสามารถคลำหาทางของเขาได้ เขาไม่เชื่อถือในคำพูดของมันแม้แต่น้อยที่ว่ามันเห็นเขาได้โดยบังเอิญมันจะต้องสืบค้นหาตัวเขามาก่อนและมันก็ทำจนสำเร็จและรู้แม้กระทั่งชื่อปลอมของเขาที่เขาใช้เป็นระยะระยะตามความจำเป็นเสียด้วย ความคิดของจักรพุ่งปราดไปถึงยายเมาแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวผัดไทยที่วงเวียนเล็กทันทีแน่ละเจ้าแชนจะคลำทางเริ่มต้นมาจากจุดนี้ก่อนนี่เองแต่ความมุ่งหมายที่มันจะดั้นด้นมาพบเขาในวันนี้เพียงเพื่อบอกข่าวเรื่องเจ้านิดหายไปเช่นนั้นอย่างเดียว หรือจะมีอะไรนอกเหนือไปจากนี้อีกก็เดาไม่ถูก คำพูดของแชนออกจะมีนัยยะพิกลพิกลอยู่เขาเพียรที่จะอ่านมันมาหลายครั้งหลายหนแล้วแต่ก็อ่านไม่ได้ชัดมองดูผิวเผินแชนมีเชิงก็คือเสือไพ่ชั้นเซียนตลบตะแลงหากินไปตามวิสัยร้อยเล่ห์ของมันแต่เพียงครั้งแรกที่ทิศทางของมันโคจรมาพบกับเขาบนบ่อนวิมานหยกของแม็กตงโฮอดีตสลัดมาเก๊าผู้นั้นแชนมีเชิงก็แสดงให้เห็นว่ามันไม่ใช่แต่จะเชี่ยวชาญแก่กล้าในกลโกงร้อยแปดเท่านั้นหากแต่ลวดลายและพิษสงในการต่อสู้แชนก็คือสมิงที่ไม่มีใครจะเคี้ยวมันเกลืนได้อย่างสะดวกได้ และพฤติการต่อมาของมันตอนที่เข้าไปแทรกขัดจังหวะกู้สถานการณ์อันสิ้นท่าของเขาที่ถูกเจ้านิดจับมือกับแม็กล้อมกรอบเพื่อรีดเครื่องเพชรจากเขาก็ดีการไปร่วมเสี่ยงผจญกับลูกปืนตำรวจทั้งในคราวขุดเครื่องเพชรหรือในคราวแย่งตัวนายบวรหลีกุลก็ดีแชนมีท่าทีสอบไปในทางสนับสนุนให้ความช่วยเหลือเขาอยู่อย่างลับๆในที ประสาทของเขาเขม็งเกลียวเครียดบุหรี่ถูกผลาญไปมวนแล้วมวนเล่าจนเท่าและก้นกองพเนินอยู่ในที่เขี่ยความคิดยังเพ่งอยู่ในพฤติการของแชนอย่างขบไม่แตก มองดูตามรูปการสมิงกระรองผู้นี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากว่ามันคือหนึ่งในบรรดาดาวร้ายกวนเมืองทั้งหลายที่โคจรอยู่ทั่วกรุงในขณะนี้แต่สมัยที่เขาจำแลงมาเป็นเสือปล้นนามกระเดื่องเพื่อเป็นการปูพื้นล่วงหน้าไว้ก่อนตั้งปีก่อนหน้าที่พระยมจางซูเหลียงจะแผ่เงาเข้ามาเหตุใดเขาจึงไม่ได้ปะหน้าไอ้จอมกะล่อนผู้นี้เลย ต่อเมื่อพระยมเริ่มสำแดงเดชสยายเงาไปทั่วกรุงแล้วและเมื่อส่วนหนึ่งของเงานั้นคืบคลานเข้ามาหาเขาในรูปลักษณะที่จะดึงให้เขาไปร่วมเป็นมือตีนของชมรมมฤตยูนั้นเขาจึงได้พบหน้าเจ้าแชนเป็นครั้งแรกและจากนั้นก็ดูเหมือนว่าการโคจรแต่ละทิศทางของเขาก็มักจะมีเจ้านี่มาเอี่ยวด้วยเสมอเป็นลำดับมา แม้แต่ว่าท่าทีของแชนจะสอบไปในทางเป็นมิตรเขาก็ไม่มีความไว้วางใจในเสือไพ่เจ้าเล่ห์ผู้นี้เลยแชนอาจจะเป็นเพียงวายร้ายรับจ้างสามัญพื้นๆทั่วไปอันมีอยู่กลาดเกลื่อนกรุงขณะนี้หรืออาจจะเป็นมือลึกลับที่พยายามจะแทรกเข้าไปในวงการเล็บครุฑยุคใหม่นี้ด้วยความมุ่งหมายอันใดอันหนึ่งซึ่งเขาเองก็ยังเดาไม่ออกก็อาจจะเป็นได้ ความตั้งใจของเขาจึงปักอยู่ที่เสือไพ่ผู้นี้ว่านอกจากเจสเลมอนซึ่งเขาจะต้องคอยจับตาสังเกตในความเฉลียวฉลาดปานหมาจิ้งจอกของวายร้ายลูกครึ่งผู้นี้แล้วบุคคลต่อไปที่เขาควรจะเริ่มต้นเพ่งเล็งและจับท่าทีให้มากที่สุดก็คือแชนมีเชิงสมิงกระร่องร้อยเล่ห์ผู้นี้เอง เวลาผ่านไปจนพลบค่ำ จักมเหสวนลุกขึ้นจากเตียงบิดตัวอย่างเมื่อยขบหลังจากที่ได้นอนจมอยู่กับที่เป็นเวลาหลายชั่วโมง เป็นโอกาสแรกที่เขาเพิ่งจะได้พักผ่อนเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่นับจากที่มีงานติดพันกระชั้นชิดมาอย่างชนิดเหงื่อตกกีบ แต่จากการพักผ่อนในครั้งนี้สมองของเขาแทนที่จะสดชื่นปลอดโปร่งกลับตื้อมึนซึมอย่างประหลาด ปัญหาร้อยแปดระคนกับความกังวลนานาชนิดสมอยู่ในสมองจนแทบจะระเบิดออกมา เขาตบต้นคอแรงๆสะบัดหน้าสองสามครั้งเข้าห้องน้ำผลัดเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวชุดใหม่แล้วเสือร้ายแห่งป่าคอนกรีตก็แฝงกายเร้นเข้าไปในมุมมืดของพระนครหลวงยามราตรีอย่างเงียบกริบปราศจากสายตาผู้ใดที่จะสอดรู้เห็น